สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวปืน MP5 แชมเปี้ยนกระบอกนี้กันนะครับ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับคุณผู้ชมมีสะเก็ดดาวนะครับแพรวพราวสีเหลืองอร่ามตา นะครับมันกระจายอยู่รอบๆปืนเลยนะครับผมโอ้โห โดยรวมแล้วสวยครับ สุ่มกันเลย ฟึบ เดี๋ยวนะทุกคนเดี๋ยวนะ ผมไม่ได้ตาฝาดไปใช่ไหม เฮ้ย What the fuck
What? What the fuck?
คือผมไม่รู้จะพูดอะไรครับคือผมสุ่มทีเดียวได้เลย <laughs> คือผมทำบุญมาแบบ มาจากไหนเนี่ยคือแบบผมยังอึ้งอยู่เลยคือผมมีบุญเหรอหรืออะไร เฮ้ย โอ้โหผมงงเลย มาต่อกันที่ราชันเจ้าสังเวียนด้วยนะครับผมมาฮะก็กดเป็นขั้นบันไดนะครับ ไปจนถึงขั้นสุดท้ายนะครับเพื่อที่จะได้ชุดมานะครับชุดสีม่วงนะครับแล้วก็ใส่มงกุฎราชา Free Fire นะครับ นี่ชุดนี้นี่ผมต้องใส่แล้ว น่าจะเหมาะกับผมอยู่นะ ผมอยากใส่ เดี๋ยวเราทำการสุ่มนะครับจนกว่าจะได้ นี่มาแล้วฮะ Packing Dross นะครับมาแล้ว อยู่ไหนวะ น่าจะอยู่ที่ห้องแต่งตัวนะครับเดี๋ยวเราไปแต่งตัวกัน
Okay.
นี่โอ้โหชุดราชา Free Fire โคตรเท่โคตรเท่ โคตรเท่เลยน้องๆ พร้อมยังครับถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรีวิว MP5 Champion กันเลยนะครับคุณผู้ชมไปเลยครับลุย มาเลยทุกคน พร้อมและ เอาละครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นเป็นโหมด 4-4 เลยกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเล่นโหมด เขาเรียกอะไรอ่ะ One Man Squad นะครับ 1-4 เนี่ยผมมองว่า MP5 เนี่ยน่าจะเล่นลำบากแล้วก็น่าจะยิงไม่ค่อยเห็นผลมากนะครับ
Nope.
เดี๋ยวผมขอเล่นแบบ 4v4 ก่อนละกันนะครับผม
Okay.
เฮ้ย เอาโช ชุดราชา Free Fire ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เพราะว่า มันมีนวมอยู่ตรงกระเป๋าด้วยเห็นไหม สรุปมันเป็นราชา Free Fire หรือมันเป็นราชา boxing กันแน่เนี่ย มันน่าจะเป็นราชา boxing นะนี่เข้าหัว อุ้ยตึงอยู่ตึงอยู่ โชว์เรียบร้อยครับล่วงไปหนึ่งตัวอุ้ยด้านหลังโชว์เรียบร้อยล่วงอีกหนึ่ง ไอ้เจ้าตัวนี้นี่มันมายังไงวะเนี่ยโอเคเพื่อนยิงช่วยนะครับ เมื่อกี้ผมไม่เห็นเลยนะมันมีตัวหนึ่งมาซ้อนนะครับมันจะล่อผมแต่ว่าโทษทีพอดีเพื่อนผมอยู่เยอะนะขอโทษด้วยไอ้นั้น พอดีเพื่อนพี่อยู่โคตรเยอะเลยเองจะมาตุ๋ยพี่เหรอ เองก็ต้องแบบว่าทีหลังเองก็ต้องยิงพี่ให้แบบชุดเดียวพี่ต้องตายนะ burst พี่ชุดเดียวเดี๋ยวไอ้หนู burst พี่อะ burst ชุดเดียวพอถ้าเกิดว่า burst หลายชุดพี่ไม่ตายน้องชาย อยู่ไหนวะอีกตัวหนึ่งเฮ้ย อีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอะทุกคน อย่าบอกนะว่าผมเจอโปร
What the fuck?
ไม่นะไม่นะไม่นะ ผมเจอโปรเหรอ เนี่ยจุดแดงๆมันอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าผมหาตัวไม่เจอเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เจอโปรป่ะนี่ เนี่ยคุณผู้ชม รถยิงปืนได้ เอ้ยนี่ไงผมเจอมันละโปร คุณผู้ชมโปร เอ้ยยิงขาได้อยู่กูจะฆ่าโปรผมจะฆ่าโปรทุกคนผมจะฆ่าโปรนี่ไงโปรเหรอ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 โอ้โห อยู่ PS ด้วยนะ PS ปลอมแน่เลยนะครับ PS จริงนี่ฝีมือโหดทุกคนนะครับอันนี้น่าจะ PS ปลอมแน่เลยโอ้โห โปรอะเจอโปรครับคุณผู้ชมโปรบั๊กไม่รู้บั๊กหรือโปรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชมช่วยคอมเมนต์หน่อย โอเคนะครับเดี๋ยวชื่อคลิปก็จะประมาณว่า
Okay.
MP5 Champion vs Pro แล้วกันนะครับ <laughs> แม่งผมก็ไม่รู้ว่าโปรหรือบั๊กนะครับมา MP5 ใหม่ vs Pro ครับคุณผู้ชมมาเลย ก็บวก damage 2บวก magazine 1นะครับเดี๋ยวมาดูนะครับว่าบวก damage 2เนี่ยจะยิงได้ดีแค่ไหนลงไป1ครับ คานและ ยังออกมาไม่ทันไรก็คานและวิเดียวคานครับบอกเลย ไม่ถึงวิไป 0.5 วิเมื่อกี้เนี่ย อุ๊ยดอก19เข้าตัวดอก19ครับยิงเกาะ2เข้าดอก19เข้าหัว143ครับคุณผู้ชม เข้าหัว143ครับ โอเคถือว่าเจ็บหนักมากเลยนะครับเอ้าเฮ้ยมันไปไหนแล้ววะคุณผู้ชมไอ้เจ้าโปมันออกไปแล้วเวรกรรมไม่ได้ยิงกับมันเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวนี้เข้าหัว115นะครับคุณผู้ชมตัวสุดท้ายนะฮะ น่าจะแปลว่า หมวกของเขาเนี่ยน่าจะเป็นหมวก2หรือเปล่าเมื่อกี้ โอเคครับ ต่อเลยฮะ
Okay.
บวก magazine 1เนี่ย MP5 ก็สามารถบรรจุกระสุนได้ตั้ง52นัดนะครับ ก็คือมันต้องใส่แม็ก3ด้วยนะคุณผู้ชม ถือว่าจุกระสุนได้เยอะมากๆเลยทีเดียวเชียวนะครับถือว่าเยอะนะ ผมว่าทุกคนน่าจะชอบนะครับสำหรับสายลูดหัวปืนนี้เนี่ยกระสุนมันตรงดิ่งอยู่แล้วไงเดี๋ยวผมยิงให้ดูเนี่ย ฝีมือฝีมือทุกคนต้องใช้ฝีมือนะถ้ายิงไกลๆยิงตัวมันเบานะครับต้องยิงหัวต้องยิงหัวนะครับต้องเข้าหัวให้ได้นะคุณผู้ชม ถ้ายิงไม่เข้าหัวนี่แบบ ปืนมันจะดูกากไปเลยนะครับ
Okay.
ไปไหนแล้วอ่ะ เสียดายโปรมันออกหนีมันโดนฆ่าปุ๊บมันออกหนีเลย อุ๊ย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 เรียบร้อยต่อย motherfucker ต่อยหัว น้องโดนต่อยหัวน้องเจ็บหัวเหลือเกิน อีกตัวหนึ่งฮะตัวสุดท้ายฮะคุณผู้ชม อุ๊ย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 โดน2ตัวรวดเลยครับ อะไรอุ๊ย เฮ้ย เกินไป เฮ้ย โอ้เรียบร้อย <laughs> โปโง่ปะเนี่ย <laughs> โป <laughs> เฮ้ย แม่งเอ้ยทุกคน โปโง่ โปโง่ โปยิงหัวปะเนี่ยเฮ้ย อะไรของมันวะ ผมไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือมันโปรหรือมันอะไรผมไม่รู้จริงๆว่ามันแบบมันอะไรของมันวะทุกคนผมงงมากเดี๋ยวมาดูกันที่ตานี้ครับ
Okay.
น่าจะบั๊กเหรอมั้งไม่รู้เหมือนกันว่าโปรไม่โปรนะครับน่าจะบั๊กรถหรือเปล่า ไปฮะแต่ MP5 อันนี้ก็ยิงดีนะ ผมก็รู้สึกชอบใจอยู่ครับผม <coughs> โอ้ย อุ้ยเข้าหัวอุ้ยเข้าหัวอุ้ย ต้องเข้าไปใกล้ๆกว่านี้ นี่แน่เรียบร้อยล่วงไปหนึ่ง อุ้ยเข้าหัว57ผมว่ามันไม่น่าโปรอะน่าจะบั๊กแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันวะไปไหนแล้วไม่รู้อะอุ้ยดอกละ7ดอกละ11คือยิงไกลเบามากเลยนะครับคุณผู้ชม ยิงไกลเบามากเลยนะฮะอุ้ยโอ้เพื่อนล่วงไปแล้วครับ เรียบร้อยครับเข้าหัวประมาณ 3-4 เมตร เดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อนดีไหมอุ้ยไม่ช่วยดีกว่า โอ้ยไม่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 อ๋อ อะไรวะทุกคนผมโดนตลอดเลยกับคนเนี้ยอะไรในเกมนี้เนี่ย ผมโคตรงงเลยอะไรของมันวะ ผมงงจริงครับคือผมแบบ งงมาก ผมโดนหัวตลอดเลยครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเล่นเกมใหม่กันดีกว่าคุณผู้ชม ไปเล่นตามใหม่กันนะ ไปไปไปทุกคนเกมใหม่เกมใหม่ จุกรู ก็เข้าสู่เกมใหม่เลยนะครับหวังว่าเกมนี้คงจะได้ใช้ทักษะของ MP5 ได้มากขึ้นนะครับคุณผู้ชม ผมอยากเล่นให้มันแบบว่าตึงๆอ่ะ ขอตึงๆได้ไหม รอบเนี้ย มาเหอะ มาเถอะ ล่วง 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 ล่วงไปจบ โอเคน่าจะได้ตังค์ซื้อปืนเยอะอยู่นะครับคุณผู้ชม แฮ่แฮ่แฮ่ กระทืบไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์นะครับเพื่อ อะไรเพื่อกำลังใจ <laughs> ช่วงนี้ถอดใจว่ะ ทุกคนก็กดไลค์ช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับ
Okay.
นี่ฮะมาแล้ว MP5 แชมเปี้ยน ก็สวยดีนะมันก็เหมือนปืนทองอ่ะ มันก็แล้วแต่คนชอบอ่ะนะทุกคนแต่ว่าถามว่าผมชอบไหมผมก็ชอบแหละแต่ว่า ไม่รู้อ่ะ ผมมองว่ามันควรจะยิงตัวหนักกว่านี้ damage มันแค่11แล้วก็แค่7เองอ่ะยิงระยะไกลๆอ่ะมันควรจะแบบ16 17แล้วอ่ะครับอุ๊ย นี่อะฮะเข้าหัว ผมชอบ MP5 ตรงนี้แหละ มันยิงแรงครับมันยิงเข้าหัวแรงมาก เฮ้ยเฮ้ยไม่ใส่เกราะดอก17ป่ะเนี่ย เข้าหัว93ครับเมื่อกี้เห็นปะ เออมันก็แรงอยู่นะพูดถึง ตอนแรกอะทำไมแมปเมื่อกี้นะผมยิงเข้าตัวระยะไกลมากๆมันแค่7แค่6เองอะ หรือว่ามันไกลเกินไปวะทุกคน เรียบร้อย143แรงอยู่แรงอยู่ทุกคนแรงอยู่อ้าวเวรกรรมตายละ ใครหลังกล้องหรือไหนตรงไหนด้านบน ด้านบนหรอเพื่อนๆฉันมาแล้วจ้ะอยู่นี่แล้วนะขยับมาใกล้ๆตะละลา อยู่ตรงไหนอะอ๋อเจอแล้วครับหัวเรียบร้อย143ไม่มีหมวกนะครับเม็ดละ143โหถือว่าแรงมากๆครับ เดี๋ยวมาดูรอบนี้นะรอบนี้เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะได้หมวกละ
Okay.
ถ้าได้หมวกก็อาจ จะเล่นลำบากนะครับเพราะว่ายิงหัวชุดเดียวไม่แตกละ เขาน่าจะมีตังค์ซื้อหมวกแล้วแหละ เดี๋ยวมาดูกัน ขอแบบตึงๆเลยรอบนี้ตึงๆเลยทุกคนเดี๋ยวผมยิงตึงๆให้ดูเลยเอาแบบตึงๆเลยนะ <coughs> มา แมปนี้ผมบอกเลยนะครับว่า ถ้าเกิดอยู่บนบ้านนี่โคตรได้เปรียบเลยอะยิงลงมายังไงก็เข้าหัว อุ้ยเพื่อนล้มละพูดไม่ทันขาดคำเพื่อนไปก่อนละหนึ่งคน ไปแล้วเพื่อน อุ้ย เรียบร้อยฮะ อุ้ย แปะเรียบร้อย143แปะเรียบร้อย อุ้ยอ้อ เข่าอ่อน เข่าอ่อน motherfucker ขอบคุณเพื่อนที่ช่วยแม่ จะหล่ออยู่แล้วโธ่ ช็อตสุดท้ายให้ผมหล่อหน่อยก็ไม่ได้เนาะ ผมจะหล่ออยู่แล้ว ปะโถเอ้ย นิดเดียวก็ไม่ได้นะครับเสียใจ เอาใหม่เอาใหม่ รอบนี้รอบที่4นะรอบสุดท้ายฮะตึงๆตึงๆคุณผู้ชมชอบตึงๆชอบแบบยิงแบบเถื่อนๆนะ แต่เราก็ได้เห็นกันแล้วนะว่ายิงเข้าหัว143นะถ้าไม่มีหมวกนะครับ ส่วนยิงเข้าตัวก็ ระยะกลางก็อยู่ที่17นะครับ16 17อะไรประมาณนี้
Okay.
2.5 วิแตก อุ๊ย บวก2เข้า72ไม่มีหมวกเข้า143เห็นไหมตึงๆครับตึงๆตึงๆเลยตึงๆเลย นี่143เป็นไง ตัวสุดท้าย อย่าไอ้น้อง เรียบร้อยหมด ผมคนเดียวพอ <laughs> โอเคครับทุกคนลาไปก่อนนะครับรักนะจุ๊บๆไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็บ๊ายบาย